แล้วก็แฟนคลับก็คงจะปลาบปลื้มใจกันไปกันเยอะเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะมาที่เรื่องราวอีกหนึ่งเดอะสตาร์เช่นกัน แต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นนักแสดงที่มากมายฝีมือนะครับสำหรับคุณกันนภัทรล่าสุดเพิ่งจะผ่านโปรเจกต์ใหญ่ไปสำหรับละครเวที
ค่ะ
สี่ แผ่นดิน The Musical ที่มีการ restage กลับมาใหม่นะครับพระเอกหนุ่มอย่างคุณกันนภัทรถึงกับโล่ง
ค่ะ
แล้วตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ได้กลับมาลุยในเรื่องของการเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ที่มเกษตรศาสตร์ แล้วก็กลับมารับงานอีเวนต์บ้างประปรายรวมถึงเตรียมตัวจะลงละครเรื่องใหม่นะครับบัลลังก์เมฆที่ตอนนี้กำลังเร่งเดินหน้าถ่ายทำด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมีเวลาพักผ่อนบ้างนะครับผมแล้วก็ก็ได้มีโอกาสรับงานอีเวนต์แล้วก็ไปเรียนหนังสือครับช่วงนี้ก็เรียนเรียนค่อนข้างจะหนักก็ลงไว้เจ็ดตัวแล้วก็เรียนเกือบทุกวันเลยก็ถ้าเกิดว่าเรา เราเอ่อจะเคลียร์วันไหนที่ตรงกับตารางเรียนอะไรก็จะจะค่อนข้างจะเคลียร์งานก่อนเพราะว่าอยากอยากเรียนให้เต็มที่ก่อนนะครับผมแล้วก็
ของการอืมเหลืออีกเยอะไหมคะ
เอ่อเทอมนี้อีกเจ็ดตัวแล้วก็เทอมหน้าอีกสี่ตัวครับ
อืม
ตั้งใจไว้จบปีนี้ครับคือตั้งใจไว้เพราะว่าจริงๆแล้ว ก็เรียนเรียนช้าคนอื่นนะครับผมประมาณปีปีครึ่งถึงสองปีเหมือนกันเพราะว่าเราก็ทำงานด้านละครเวทีส่วนใหญ่จะเยอะมากแล้วก็บางทีงานบางงานเราเราขาดเรียนไม่ได้เลยนะครับบัลลังก์เมฆครับกำลังจะจะจะเริ่มเริ่มเปิดตัวลูกๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปแล้วน่าจะเป็นตัวละครที่มีมีความ รู้สึกที่แอบน้อยใจบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามีความรักที่ที่รักคุณแม่มากๆแล้วก็คุณพ่อของกันก็คือรับบทโดยพี่มอสซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยหน้าคล้ายกันมากก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับดีใจที่เราได้รับรับบทเป็นปลกเพราะว่าบทนี้เนี่ยเคยเล่นโดยพี่หนุ่มอรรถพรในละครเวทีบัลลังก์เมฆที่ผ่านมาแล้วก็พี่หนุ่มเคยทำให้ทุกคนได้แบบว่าเสียน้ำตากับกับซีนที่แบบว่าทุกคนพูดถึงมากกับคนคนไม่สำคัญนะครับผมก็ก็คิดว่าจะพยายามทำ หน้าที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับในครั้งนี้ช่วงหลัง
ละคร
ค่ะ
บัลลังก์เมฆพี่เพนเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ของ
บัลลังก์เมฆค่ะ อิน
Exact นะฮะเพราะว่าเป็นการระดมพลนักแสดงยกค่ายเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ้อมพิยดา
ค่ะ พิยดา แล้วก็
คุณมอส
มอสปฏิภาณสอนรามเต๋าสมชายเข็มกาด
คุณสอนราม เต๋าสมชาย
ใช่แล้วค่ะก็
นะครับแล้วก็อีกเยอะอ่ะ
จริงๆหน้าเขาเหมือนนะ เพราะเขาบอกแล้ว เหมือนมอส
เออเหมือนเหมือนคุณมอสเหรอ
เหมือนมอสไงใช่ คล้ายๆนะ เห็นตาคิ้วเข้มๆ
ใช่ใช่แล้วก็จะมีเชอรินด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะ นอกจากนี้นะ ที่เขาบอกว่ามีเวลาให้ได้มุ่งมั่นกับเรื่องการเรียนแล้วเนี่ย การยังบอกว่ายังมีเวลาได้ใกล้ชิดกับสาวฐิสาด้วย
อ่ะเขาบอกเป็นเพื่อนกันนะ
ก็ ก็นิดนึงนะ เออ สาวฐิสา
เพื่อนกันแต่มีงอนกัน
ซึ่งตอนก่อนช่วงเปิดม่านละครเวทีเนี่ยเขาก็มีงอนกันบ้างไงไปฟังเสียงกันไหมค่ะ
ครับ อืม ครับ
จากที่จบละครเวทีก็ก็ไม่ห่างแล้วฮะก็เราก็คุยกันเหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเวลาจะไม่ค่อยตรงกันเลยไม่แค่กระชับหรอกครับจริงๆแล้วก็ ก็เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับผมก็เข้าใจกันอยู่แล้วในเรื่องของของเราได้พูดได้คุยกันว่าเออบางช่วงเวลาเราไม่ว่างนะแล้วก็เออเขาก็เข้าใจเราแล้วเข้าใจเขา
เขาไม่งอนว่าอย่างนั้น
ก็มีบ้างครับมีบ้างเป็นธรรมดาของผู้หญิงนะที่แบบอาจจะมีงอนอะไรกันบ้างเล็กน้อย
กินข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
ก็มีบ้างเล็กน้อยครับเล็กน้อย
อ่าเขา
มีงอนบ้างเราเป็นผู้ชายแล้วก็ทำหน้าที่งอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหมือนกับโคชลึกเคยเคยสัมภาษณ์ฐิสาแล้วใช่ไหมฮะเรื่องของการงอน
เคยใช่ ค่ะ ใช่ก็มีบ้างเนาะเป็นเพื่อนกันก็อาจจะงอนได้นะ
อืม เหรอพี่
ค่ะ <laughs> ก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ก็ นะ
อ่าเพื่อนสนิทไงเพื่อนสนิทเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่ได้ระบุสถานะว่าเป็นแฟนเออ
อืมนะครับ แต่หลายคนก็ทราบ
เออไม่เขาบอกว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดแล้วกันว่าอยู่ในอะไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ใช่อันนี้แหละ